ผมอยู่กับ BenQ Board รุ่น Essential นะครับ หรือว่ารหัสจะเป็น อาร์ อี วันนี้ที่เอามาจะเป็นขนาด หกสิบห้า นิ้ว เวลาเปิดหน้าจอมานะครับ ตัวจอของ อาร์ อี จะเป็นแบบนี้ เอ่อ โอ เอส หลักของตัวนี้คือ Android นะครับ เวอร์ชันแปด ของ อาร์ อี เนี่ย ตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ด้านหน้าเราจะมีพอร์ตมาให้ทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับ จะเป็น ยู เอส บี เอ สำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ เอามา Import ใส่ตัวเครื่อง หรือว่า Export จากตัวเครื่องไปใส่แฟลชไดรฟ์ อันที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวพอร์ตของ ยู เอส บี บี นะครับ ใช้คู่กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือเสียบสายเส้น ยู เอส บี บี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปที่ตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ จะทำให้ตัวจอเนี่ยสามารถควบคุมตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นแบบลักษณะของ Control Back กลับไปได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นไอคอนในการใช้งานนะครับ อันแรกนะครับ ไอคอนแรกจะเป็นตัว Source นะครับ เวลาคลิกขึ้นมาเนี่ย เครื่องจะโชว์ขึ้นมาให้ดูว่า ตอนนี้เรามีการเสียบสายอะไรอยู่บ้างนะครับ ถ้ามีตัวไหนเสียบสายอยู่มันจะขึ้นเป็นสีขาวๆมาให้เราแตะไปได้ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มี Display Port นะครับ มี วี จี เอ ถัดมานะครับจะเป็นตัว อี แซด อี แซด ตัวนี้เนี่ยก็คือโปรแกรม Whiteboard นะครับ โปรแกรม Whiteboard สำหรับการใช้งานบนตัว อาร์ อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอคอนถัดมาคือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ก็คือคลังแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ ที่เราโหลดไว้นะครับ ก็จะมีพวก Firefox นะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ มีตัว InstaShare นะครับสำหรับเอาไว้แชร์ภาพหน้าจอจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถืออะไรเงี้ยครับ แชร์เป็น wireless ภาพขึ้นมา เอ เอ็ม เอส ก็คือตัวจัดการไฟล์นะครับ ถัดมาจะเป็นรูปเฟือง รูปเฟืองเนี่ยจะเป็นไอคอนของการเข้าหน้า Setting นะครับ สามารถเข้ามาปรับแต่งเกาะอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ บนหน้าจอของ อาร์ อี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ ทีนี้ฟังก์ชันที่จะใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือตัว Easy Write บน อาร์ อี เนี่ยเราจะเป็น Easy Write เวอร์ชันห้า นะครับ Easy Write เวอร์ชันห้า เนี่ยการใช้งานนะครับก็จะใช้เหมือนเป็นไวท์บอร์ดแบบดิจิตอล เราสามารถรองรับการเขียนได้สูงสุดถึง สิบ การเขียนนะครับ สามารถเขียนพร้อมกันได้ สิบ นิ้วเลย สิบ คนนะครับ วิธีการลบง่ายมาก เราสามารถเอามือนะครับ ทาบที่ตัวจอแล้วลบไปได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว อาร์ อี ของเราเราก็จะมีปากกาให้นะครับ เป็นปากกาลักษณะสองหัว ซึ่งเราสามารถเอามาใช้บนฟังก์ชันของปากกาได้ ฟังก์ชันแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือฟังก์ชันปากกา ฟังก์ชันปากกาเนี่ยพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีสีปากกาขึ้นมาให้เลือก เรามีมาให้เลือกทั้งหมด อ่า ยี่สิบสี่ สีนะครับ เรามีตัว cursor slide ตัวนี้ให้ ก็คือเราสามารถเพิ่มหรือว่าลดขนาดของเส้นได้นะครับ ที่เราต้องการ บางท่านอาจจะอยากได้เส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับ สามารถเปลี่ยนสีจิ้มสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ตลอด ฟังก์ชันถัดมานะครับที่เป็นรูปปากกาสองหัวแล้วก็ เอ็ก โอ อันนี้ก็คือเราสามารถเอาหัวด้านหนึ่งเลือกสีหนึ่งอีกด้านหนึ่งเลือกอีกสีหนึ่งได้ ซึ่งมันจะทำให้ตัวปากกาตัวนี้ครับสามารถเขียนพร้อมกันได้สองสีเลย นี่แหละประเด็นคืออ่ะเอาใหม่เอาใหม่ มันจะสามารถทำให้ปากกาตัวนี้ครับด้ามเดียว สองหัวเขียนได้สองสีพร้อมกันได้เลย อ่าสีหนึ่งหัวหนึ่งที่เราเลือกไว้เป็นสีดำ อีกหัวหนึ่งเป็นสีแดงนะครับ ถัดมาเป็นปุ่มยางลบยางลบเนี่ยมันจะมีให้เลือกสองอันนะครับเพราะฉะนั้นรวมกับตัวที่ผมใช้มือลบไปแล้วเนี่ย เท่ากับว่าเราจะมียางลบทั้งหมดสามแบบให้เลือก แบบแรกคือที่เป็นรูปยางลบแล้วเป็นเส้นประอันนี้เราสามารถวงได้ว่าเราต้องการจะลบตรงไหนบ้าง วงและลบทิ้งไปเลยกับอีกอันนึงก็คือเคลียร์เคลียร์หน้าจอ ลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันถัดมาเป็นรูปกล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมืออันนี้เราจะเรียกว่า Toolbox Toolbox เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ช่วยในการเรียนการสอนมาให้นะครับทั้งหมดแปดชิ้นอันแรกก็คือตัวเครื่องคิดเลขเป็นเครื่องคิดเลขหน้าตาประหลาดประหลาดนะครับไม่มีตัว ตัวเลขให้กดแต่เราให้เขียนโจทย์ลงไปได้เลยครับ พอเขียนโจทย์เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องจะสามารถ คิดคำนวณเป็นตัวเลขออกมาให้นะครับอันนี้สามารถใส่ได้หมดเลยบวกลบคูณหารยกกำลังสอง square root ทำได้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับที่เป็นรูปนาฬิกาตัวนี้ก็คือจะเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับสามารถตั้งจับเวลาแล้วก็ เราสามารถกำหนดรอบได้นะครับ ถัดมาจะเป็นรูปนาฬิกา จะเป็นนาฬิกาถอยหลังนะครับเราสามารถตั้งเวลาและนับถอยหลังได้สมมุติเราตั้งไว้สิบวิ เครื่องมันก็จะขึ้นมานะครับ พอหมดเวลามันก็จะมีเสียงดังติ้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 งเป็น alert นะครับบอกว่าหมดเวลาแล้ว อ่า อุปกรณ์ถัดมานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตัว Post-it Sticky Note นะครับสามารถหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ ใส่พิมพ์ข้อความลงไปก็ได้นะครับ อ่าสามารถเอา ตัวนี้โยกย้ายไปไว้ตรงอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนสีของตัว Sticky Note ก็ได้ เอาไว้จัดงานกลุ่มก็ได้ครับกลุ่มหนึ่งสีม่วงอีกกลุ่มหนึ่งสีเหลือง นะครับแล้วก็ ให้เด็กๆขึ้นมาทำกิจกรรมกันนะครับ ถัดมาที่เป็นรูป ครับ อะไรครับ ลบอันนั้นทิ้งเลย โอเค ฟังก์ชันถัดมานะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เลขเก้าเลขเจ็ด อันนี้คือ scoreboard scoreboard เราสามารถแบ่งได้ตั้งแต่ สองถึงห้า ทีมเลยนะครับ สมมุติเรามีแข่งกัน สาม ทีมอ่าจะเป็นทีม A ทีม B ทีม C เวลาที่ทีม A ได้คะแนนเราก็มาปัดเลขขึ้น ทีม B ได้คะแนนก็มาปัดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าทีมไหนที่ได้คะแนนนำจะมีมงกุฎอยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก ถัดมาที่เป็นไอคอนคล้ายๆอ่า ซี เอ็ม ซี เนาะ ตัวนี้เอาไว้สุ่มนะครับ สุ่มในที่นี้เนี่ยเราจะมีด้านบนที่เป็นรูปคนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือเราเลือกได้เลยว่าเราจะสุ่มกี่คน สมมุติสุ่มหนึ่งคนละกัน ด้านล่างนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้สุ่มตั้งแต่เลขที่เท่าไหร่ ไปจนถึงเลขที่เท่าไหร่ เหมือนกับเด็กๆในห้องนี้อาจจะมีทั้งหมด สี่สิบ คน อ่า สมมุติ สี่สิบ คน เราก็เลือกสุ่มเลย ตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่ สี่สิบ ขอสักคนหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสอง ขึ้นมาทำโจทย์หน้าชั้น หรือว่าถ้าเกิดเราจะแบ่งกลุ่มเด็กๆ เราก็เลือก สาม คนก็ได้กลุ่มละ สาม คน เครื่องก็จะทำการสุ่มขึ้นมาให้ทั้งหมด สาม รอบ ก็จะได้เด็กขึ้นมา สาม คน มาทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุ่มนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมและแบ่งช่องเป็น สาม ช่อง ก็คือเราสามารถแบ่งไวท์บอร์ดตัวนี้ให้เป็น สาม ช่องได้ แต่ละช่องเนี่ยสามารถแยกการเขียนโดยอิสระนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆขึ้นมาแข่งกันทำโจทย์ก็ได้ หรือแม้แต่คุณครูจะเอาไว้อธิบาย verb กริยา สาม ช่องอะไรก็ได้นะครับ ถัดมานะครับที่เป็นรูปรูปภาพนะครับภูเขากับดวงอาทิตย์ อันนี้คือการ import ไฟล์จากภายนอกเข้ามาที่ตัวไวท์บอร์ด อันแรกก็คือจะเป็นการ import ไฟล์ที่เป็นรูปภาพนะครับ จะอ่านเฉพาะไฟล์ที่เป็นนามสกุล dot jpeg dot png เราสามารถ import ไฟล์จากภายนอกจาก ยู เอส บี Flash Drive ก็ได้นะครับ เข้ามาใส่ที่ตัวไวท์บอร์ด เพื่อทำการเขียนสอนเด็กๆต่อก็ได้นะครับ เขียนทับลงไปได้เลย อ่า แบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณครูมีเตรียมสื่อการเรียนการสอนที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สามารถเลือกด้านข้างนะครับ ที่เป็นรูปเอกสาร แล้วก็ import ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ลงมาได้ เครื่องก็จะสามารถ import ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ เข้ามาที่ไวท์บอร์ด แล้วคุณครูก็จะสามารถเขียนทับอธิบายระบบสุริยะ Solar System ของวิชาของม หนึ่ง ได้นะครับ ถัดมานะครับที่เป็นรูปเหมือนม้วนเอกสาร ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง หน้ากระดานนะครับ เราสามารถเข้ามาเลือกเปลี่ยนสีไวท์บอร์ดเป็นแบล็คบอร์ดแบบนี้ก็ได้ อ่าเปลี่ยนเป็นสีครีมนะครับ หรือ เราจะมีเป็น template มาให้ template ในที่นี้เนี่ยเราก็จะมีมาให้หลายภาควิชา อย่างเช่นสมมุติที่เป็นตารางโน้ต เราสามารถ เอาตารางโน้ตขึ้นมา แล้วก็เขียนโน้ต สอนเด็กๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งตีเส้นตารางโน้ตเอาเอง หรือแม้แต่วิชาอื่นๆล่ะ ถ้าเป็นสมมุติเป็นวิชา สอนพละอย่างเงี้ยครับอ่าเราสามารถ วางแผนฟุตบอล ได้เลย อ่าวันนี้เราจะเล่นแผนนี้นะครับ สู้กับอีกทีมหนึ่ง ทีนี้เวลาที่เราสอนเสร็จนะครับ สิ่งที่คุณครูต้องการเลยก็คือ เราอาจจะอยากได้ไฟล์เลคเชอร์ที่เราสอนไปทั้งหมด สี่ หน้า ห้า หน้าวันนี้ เอากลับไปแชร์ให้เด็กๆอ่านก่อนสอบก็ได้ วิธีการง่ายมากครับ อันแรกเลยคือเราสามารถเซฟได้เป็นรูป floppy disk กดเซฟปุ๊บ อ่าคุณครูก็เลือกได้เลยว่าเราจะเซฟหน้าไหนบ้าง เราจะเซฟเป็นลักษณะของ พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือจะเป็นรูปภาพก็ได้ กดเซฟ เครื่องจะถามว่าเราต้องการเซฟที่ไหน ถ้าคุณครูมีแฟลชไดรฟ์นะครับ เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบ แล้วก็เลือกกดเซฟที่ ยู เอส บี ได้เลย ถัดมานะครับ ไม่ต้องเซฟเลย เราสามารถแชร์หน้ากระดานตัวนี้ให้กับเด็กๆ เป็นลักษณะของ คิว อาร์ Code ได้เลย ที่เครื่องหมายแชร์ตัวนี้ปุ๊บ กด แล้วก็สามารถกดเลือกที่ คิว อาร์ Code เลือกได้เลยครับว่าเราจะแชร์หน้าไหนบ้าง กดแชร์ เครื่องจะสามารถ generate เป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ให้เด็กๆเอามือถือขึ้นมาสแกนได้เลย แล้วก็ได้ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่ารูปภาพที่คุณครูเลือกไว้อะครับ ไปเก็บไว้ในมือถือเพื่อที่จะไปอ่านก่อนสอบได้เลยนะครับ ตัว BenQ Board รุ่น อาร์ อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เรามาพร้อมกับลำโพง สิบห้า วัตต์ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าลำโพง สิบห้า วัตต์ สอง ตัวนี้เสียงดังขนาดไหนนะครับ เสียงค่อนข้างดังเลยใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันของตัว EasyWrite ห้า และ Floating ทู เวอร์ชัน EasyWrite ห้า นะครับ บนตัวจอ อาร์ อี ศูนย์ หนึ่ง